ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ทั้งเนื้อทั้งตัว ให้ผ่อนคลาย อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของ ร่างกายเราเกร็ง หรือตึงนะจ๊ะ ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ทำตัวประหนึ่งว่าอยู่คนเดียว ในโลก ไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีสิ่งของ อยู่คนเดียว อย่างไร้กังวลไร้เครื่องพันธนาการของชีวิต แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นะจ๊ะ ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่า อยู่บริเวณกลางท้อง ให้นึกถึงบุญ ทุกบุญที่ เราทำผ่านมา ตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมาเลย นับภพนับชาติไม่ถ้วน ไม่ว่าบุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางหรือบุญใหญ่ ทุกๆบุญ แล้วก็มาถึงวันนี้ นึกถึงบุญดังกล่าวทั้งหมด มารวมเป็นดวงบุญใสๆ อยู่ในกลางท้องของเรา ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7เป็นดวงบุญใสๆ เหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ใสเกินใส สว่างเกินความสว่าง ดวงบุญนี้ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตของเรา ทั้งในปัจจุบันนี้และในอนาคต ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรม ที่จะทำให้เรา สมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เพราะนั้นก็ให้นึกถึงบุญนี้นะ อย่าง อ่อนโยน แผ่วเบา ละมุนละไม นึกอย่างอ่อนโยน นุ่มนวล ละมุนละไม เดี๋ยวดวงบุญใสๆ ก็จะปรากฏชัด ขึ้นมา ให้เราเห็นเอง อย่าง ค่อยเป็นค่อยไปบ้าง อย่างกระทันหันบ้าง จะเป็นดวงใสๆคล้ายกับดวงแก้วหรือดวงธรรมอื่นๆนั่นแหละ ต่างแต่ว่าภายใน มีแต่บุญญาฤทธิ์บุญญาธาตุ ที่ จะเป็นเครื่องสนับสนุนหรือบันดาล ให้ประสบ ความสุขความสำเร็จในชีวิตดังกล่าวนั่นแหละ ให้ลูกทุกคนนึกถึงอย่างแผ่วเบา สบาย ต่อเนื่องกันไป อย่าให้เผลอนะจ๊ะ แต่ก็ ไม่ถึงกับ จะต้องระวังจนเกินไป แค่ประคอง ใจของเราให้อยู่กับ ดวงบุญนี้เท่านั้น แบบประคับประคองไว้ แต่ไม่ใช่ระมัดระวังจนเกินไป กระทั่งกลายเป็นความตึง เกร็งหรือเครียด เพราะนั้นค่อยๆนึกไปเรื่อยๆดวงบุญนี้แหละ จะทำให้ ใจของเราที่นึกถึงแล้วเนี่ย มีความสุข มีความสมหวังในชีวิต จะดึงดูดให้บุญเก่าและบุญใหม่มารวมกัน และก็นำให้ เราเข้าไปถึงธรรมภายใน กระทั่งถึงพระรัตนตรัยในตัว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็นึกไปเรื่อยๆ ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้สัมมาอรหังดังออกมาจาก กลางท้องของเรานะจ๊ะ อย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสายไม่ขาดตอนเลย ดังออกมาอย่างสม่ำเสมอ ใจเราก็ต้องตรึก นึกถึงดวงบุญใสๆ หยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆ กลางดวงบุญนี้นะจ๊ะ ค่อยๆประคองไป สิ่งที่เราทำนี้แหละ เป็นหลักของชีวิตทีเดียว เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่เราจะต้องให้ความสำคัญ เพราะว่า จะทำให้เราปลอดภัย ในชีวิตได้ เพราะภัยจะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ว่าภัยพาน ภัยจากดินอากาศฟ้า ภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติภัยเป็นต้น เพราะชีวิตที่ผ่านมานั้นนะ เราเหมือนมี ระเบิดเวลาติดอยู่ในตัว ทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่ประมาท ต้องมีความพร้อมเสมอ สำหรับการเผชิญทุกสิ่ง ไม่ว่าภัยอะไร เมื่อเราอยู่ในบุญนี้เนี่ย ก็จะทำให้เราปลอด จากภัย หรือประสบภัยก็เอาตัวรอดได้ และที่สำคัญจะทำให้ เราเข้าถึงสิ่งที่เราปรารถนานั่นแหละ ที่เราแสวงหาอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็นึกไปเรื่อยๆ ให้เคยชิน ให้ติดเป็นนิสัยเลย จนกระทั่งใจหยุดนิ่ง ถูกส่วนถึงในระดับ ที่ เรา มองเห็นได้คือเลยความนึกคิดไป แปลไปเป็นความเห็น เห็นแจ้งขึ้นมา เหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกอย่างนั้นแหละ ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขมาก มีปิติ มีความเบิกบานอยู่ในตัว และก็มีความเป็นใหญ่ในตัว ไม่มีความรู้สึกว่าเราด้อย จะมีความเป็นใหญ่อยู่ในตัว อิ่มอยู่ในตัว เต็มเปี่ยมอยู่ในตัว ไม่ขาดไม่เกินหนึ่ง มันจะพอดีพอดี ดวงบุญใสๆนี้นะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนนึกไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ให้ค่อยๆนึกไป นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย นึกอย่างอ่อนโยน ละมุนละไม ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ขอให้ใจหยุดนิ่งเป็นพอแล้ว เดี๋ยวก็จะเห็นขึ้นมาเอง จะค่อยๆ ชัดขึ้น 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 ต้องฝึกให้ติดเป็นนิสัยเลย เพราะเราจะต้องใช้อย่างนี้ไปจนตลอดชีวิต โดยเฉพาะ ตอนศึกชิงภพนั่นแหละ ไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากเรา ช่วยตัวเอง ดังนั้นจึงทำแทนกันไม่ได้ ของใครก็ของคนนั้น ในช่วงศึกชิงภพ สิ่งที่เราทำสม่ำเสมอเป็น อาจินกรรมฝ่ายกุศลธรรมเนี่ย ก็จะมาส่งผล สรุปรวมในตอนนั้น จะดึงดูดให้เห็นในภาพดีๆ ที่จะทำให้ ใจเราใส คตินิมิตสว่าง นี่ คือ หลักของชีวิตทีเดียวแหละที่สำคัญ และเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึง สิ่งที่ จะเปลี่ยนแปลงความไม่รู้ มาเป็นความรู้แจ้งได้ จากอวิชชามาเป็นวิชานี่แหละ และค่อยๆนึกไป หย่อนใจของเราไปเบาๆ แล้วก็หยุดใจนิ่ง นุ่ม เบา สบาย ผ่อนคลาย ไม่เห็นไม่เป็นไร เห็นไม่ชัดก็ไม่เป็นไร เห็นชัดก็ให้เฉยๆ มันจะไปลิงโลดใจ ให้ทำใจเป็นปกติ ไม่ว่าจะมีภาพเกิดขึ้น หรือว่า ไม่มีภาพก็ตาม อย่าลืม หยุดเป็นตัวสำเร็จ นี่เป็นถ้อยคำอันประเสริฐ ของ ท่านผู้รู้ แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวง ได้กล่าวเอาไว้ เห็นไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ให้ใจหยุด นิ่ง นุ่ม เบา สบาย ผ่อนคลายไปพร้อมๆกันอย่างนี้ จึงจะถูกหลักวิชานะจ๊ะ แล้วก็หมั่นทำให้สม่ำเสมอ ทุกวัน อย่าให้ขาดเลย แม้แต่เพียงวันเดียว เพราะความตายไม่มีนิมิตหมาย อีกทั้งจะทำให้เรามีความคล่อง ชำนาญ ในการที่จะหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ตรงตำแหน่งที่ถูกต้อง ตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ใช้เวลายาวนานถึง20 อสงไขย แสนมหากัป จึงจะมาถึงณจุดตรงนี้ ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ที่ทำให้หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะได้ ท่านยังใช้เวลายาวนาน ลองผิดลองถูกมายาว สั่งสมบุญบารมีก็มา อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ต้องใช้เวลาถึงอย่างน้อย20 อสงไขย แสนมหากัป จึงจะมาถึง จุดตรงนี้แหละ ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เราเป็นนักเรียนเป็นสาวกของพระองค์นั้น ไม่ต้องไปค้น แค่คว้าเท่านั้นแหละ แล้วก็ประกอบความเพียรให้สม่ำเสมอ ไม่ช้าก็จะทำได้ทำเป็น เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะลูกนะ บางพระองค์ใช้เวลาถึง40อสงไขย แสนมหากัป จึงจะมาถึง จุดตรงนี้ตรงฐานที่7นี่ บางพระองค์ก็80อสงไขยแสนมหากัป ในกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เพราะนั้นลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญ ที่สั่งสมมาดีมายาวนาน มาถึงก็รู้จักตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นที่เราเทิดทูนบูชา บุคคลผู้ แนะนำให้เรามาถึงตำแหน่งนี้แหละ จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้อง การที่เราบูชาบุคคล ที่แนะนำของเราตรงนี้แหละ ให้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ และก็ล่าสุดคือพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี่แหละ เพราะถ้าใจไม่หยุดอยู่ตรงนี้ ก็ไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน เข้าไม่ถึงพระรัตนตรัยในตัว และจะไม่รู้จักไม่เฉลียวใจ ว่าในตัวมีพระธรรมกาย มีพระรัตนตรัยอยู่ภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดอย่างเดียว ตำแหน่งตรงนี้ จึงสำคัญ อย่าให้พลาดโอกาสในการ หยุดใจมาอยู่ณตำแหน่ง ที่สำคัญที่สุดในชีวิต อย่าพลาดโอกาสแม้แต่เพียงวันเดียว ตรงนี้แหละฐานที่7ตรงนี้ สิ่งอื่น เป็นเรื่องสำคัญรองลงมา และบางเรื่องเราก็ให้ความสำคัญในสิ่งที่ ไม่สำคัญเลย เช่นสนุกสนานเพลิดเพลิน หรือให้ความสำคัญต่อสิ่งที่มีโทษด้วยซ้ำ อบายมุขบ้างน้ำเมาบ้างเป็นต้น เพราะฉะนั้นเรา ไม่ควรจะเสียเวลาไปอีกแล้วนะ ตรงนี้เท่านั้น แสงสว่าง จึงจะส่องทางชีวิต ให้เราเดินได้ถูกต้องได้ สว่างที่อื่น ยังไม่ถูกต้องสมบูรณ์ ถูกต้องในระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดี ตำแหน่งที่ถูกต้อง ตรงฐานที่7เหนือจุดตัดของกากบาททั้งสอง ขึ้นมา2 นิ้วมือนะ เหนือสะดือ2 นิ้วนั่นแหละ ตรงนี้ สำคัญนะลูกนะ ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เราฝึกใจไป หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย ผ่อนคลาย นึกถึงดวงบุญดังกล่าว แล้วก็ภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่าง นั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ